สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็นช่างเย็บผ้านะคะ ก็เป็นมาทั้งชีวิตนั่นแหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำช่วงนี้ ตัดต่อขากางเกงยีนนะคะ ตัดต่อขากางเกงยีนนะคะ วัดตามขนาดที่เราต้องการนะคะ เราก็ตัดตามรอยที่เราวัดนะคะ ไม่ได้ทำคลิปแรกเอาไว้นะคะ ก็เลยไม่ได้เห็นตอนเลาะผ้านะคะ อันนี้คือตัดต่อมาเลาะเสร็จแล้วก็เอามาเย็บติดกันนะคะ ให้ตะเข็บตรงกันทั้งสองด้านนะคะ ตะเข็บให้หันไปทางเดียวกันนะคะ อย่าสลับข้างนะคะ นี่ค่ะ ให้ตะเข็บตรงกันแบบนี้นะคะ เสียดายคลิปวิดีโออันแรกลบไปค่ะ ก็เลยไม่มีตอนวัดตอนตัดแล้วก็ตอนเลาะนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าทำให้ดูใหม่นะคะ ตรงไหนตะเข็บหนาแล้วก็ใช้ค้อนตอกนะคะ ใช้ค้อนทุบ ค้อนธรรมดาเราเนี่ยแหละค่ะ เอาผ้ารองนะคะ เอาผ้ามัดตรงหัวค้อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ล้มตะเข็บนะคะ เย็บตะเข็บให้ตรงกันนะคะ ตรงไหนที่เป็นตะเข็บนะคะ ตะเข็บให้หมุนเข็มเอานะคะ อย่าเหยียบลงไปนะคะ เดี๋ยวเข็มจะหัก จะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เข็มจะทิ่มมือ จะทิ่มตา กระเด็นใส่ตาเราอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ตรงตะเข็บ กางเกงยีนตะเข็บจะหนานะคะ ต้องใช้ค้อนทุบช่วยนะคะ ทำตามสไตล์ตัวเองนะคะ อันนี้ไม่ได้ ใครอาจจะมีวิธีการอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราเองทำแบบนี้นะคะ ก็ทำตามได้นะคะ ง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกมาแล้ว สีเดิมขาเดิมก็ยังอยู่นะคะ ก็สวยนะคะ ทำให้ครบสองข้าง แค่นี้ก็ตัดกางเกงใส่ ตัดขากางเกงเองได้นะคะ ถ้ามีจักรเย็บผ้านะคะ ง่ายๆนะคะ คลิปต่อไปก็จะทำให้ดูอีกนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สองข้าง